กลุ่มแม่บ้านผาทั่ง ราชินีผ้าฝ้ายทอมือลายโบราณ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี กลุ่มราวเวียงราวครั่ง จำนวน หกร้อย ครัวเรือน อพยพจากนครเวียงจันทร์ประเทศลาว เดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานณบ้านผาทั่งตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่ กว่า สามร้อย ปี เก็บลวดลายผ้าโบราณกว่า ห้าร้อย ลาย ติดตัวมา ผนวกกับนำภูมิปัญญาท้องถิ่น การเลี้ยงไหม ปลูกฝ้าย สร้างกี่ สืบสานตำนานการทอผ้าฝ้าย และผ้าไหมทอมือ พัฒนางานฝีมือจนได้รางวัลชนะเลิศ จากยูเนสโก สร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับชาวลาวเวียง
เอกนี่ก็จะ เป็นชุดเครื่องนอนก่อนวิวาห์เพราะว่าที่เนี่ยเวลาแต่งงานเนี่ยค่ะเขาต้องเตรียมไว้รับไหว้พ่อแม่เจ้าบ่าว อ่าแล้วก็เสื้อสูทนะคะอ่าอย่างสมมุติว่าชุดเครื่องนอนเนี่ยค่ะพอถึงเดือนสิบสองเนี่ยเราก็ต้องเตรียมโทนสีชมพูไว้แล้ว ถ้าทำชุดเครื่องนอนก่อนวิวาห์เนี่ยต้องใช้ลายพญานาคคู่หรือว่าลายช่อฟ้า ลายพญานาคว่ายน้ำเพราะว่าอันนั้นเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนที่นี่จะ เป็นลาวเวียงเนี่ยก่อนแต่งงานเนี่ยค่ะเขาต้องทำผ้าเนี่ยไว้สำหรับแต่งงาน เป็นชุดเครื่องนอนนะคะชุดเครื่องนอนเอาไว้รับไหว้พ่อแม่เจ้าบ่าว เวลาพ่อแม่เจ้าบ่าวเนี่ยมาสู่ขอ ก็ไม่เกี่ยงราคาเพราะว่าเห็นที่ทำงานเนี่ยเขาจะสื่อสารได้เลยว่า ผู้หญิงค่ะมีความละเอียดอ่อนจะแล้วก็เสียเย็บมือค่ะก็ยักฟักตรงเนี่ยให้ซอยเนี่ยให้สาวเล้าเวียงอันบานประทังเนี่ยอยู่ใดอยู่รอดเถอะนะอยากให้ร่ำรวยลองเบิ่งค่ะ